Thomas Watson ผู้ก่อตั้ง IBM เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ว่ามี 3 สิ่งที่ทำให้เขาสามารถสร้าง IBM ให้เป็นบริษัทที่ใหญ่โตประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ 3 อย่างที่เขาทำคือ 1. เขาเห็นภาพ IBM ชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มต้นเขารู้ว่าเขาอยากจะเป็นบริษัทแบบนี้นะ อันที่ 2 เขาถามตัวเองว่าในการที่ฉันจะเป็นบริษัทแบบนี้ฉันต้องเป็นคนแบบไหน พนักงานของฉันต้องเป็นคนยังไง ฉันถึงจะสร้างบริษัทแบบนี้ได้ ฉันในฐานะผู้บริหารต้อง treat พนักงานฉันยังไง ฉันถึงจะเป็นบริษัทแบบนี้ได้ และอันที่ 3 เขาทำทุกอย่างในข้อ 2 ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มสร้าง IBM เลยค่ะ เขาไม่ได้รอให้ IBM ยิ่งใหญ่ แล้วเขาถึงจะ treat พนักงานยิ่งใหญ่ และถึงจะทำตัวเองเป็นผู้บริหารที่ยิ่งใหญ่ No เขาทำสิ่งนั้นตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าแล้วเขาก็เชื่อว่า 3 สิ่งเนี้ย คือเคล็ดลับสำคัญ คือความลับของเขาที่ทำให้เขาสามารถสร้าง IBM ให้มันยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นๆ เทคนิคเดียวกันแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ สร้างภาพผลลัพธ์ในหัวให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วทางที่ดีถ้าเกิดเราคิดอย่างเดียวมันไม่พอไงบางทีแบบคิดแล้วเราก็ไขว้เขวไงไปคุยกับคนนั้นคนนี้ภาพเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะคะทาร่าก็มีเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยไปถึงภาพฝันของตัวเองได้ชัดเจนง่ายขึ้นนะคะ คือการทำ Vision Board เราคิดยังไงอยากมีชีวิตแบบไหนอยากประสบความสำเร็จยังไงหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพการเติบโตทางจิตวิญญาณอยากจะมีสังคมอยากมีชีวิตแบบไหนนะคะ ให้เราคิดภาพนี้ให้ชัดเจนก่อน พอเราตกผลึกได้ชัดเจนแล้ว ให้เราหาภาพที่มันใกล้เคียงกับภาพฝันจินตนาการชีวิตในฝันของเรามากที่สุด แล้วทำมันออกมาเป็น Vision Board แล้ววางไว้ในที่ที่เราจะสามารถมองเห็นมันได้ทุกวันนะคะ แค่นี้มันก็จะช่วยให้ข้อ 2 กับข้อ 3 มันง่ายขึ้นนะคะ เล่มนี้นะคะ Power of Vision Board เปลี่ยนชีวิตให้เป๊ะปังด้วยพลังจากรูปภาพ สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ Se-ed หรือจะทักทาร่ามาที่ Line @tarathow ก็ได้นะคะ